น่ารักเกินปุยมุยแต่ใจฉันแบบกระจุยกระจายเมื่อได้ใกล้เธอ น่ารักมากผิดสังเกตน่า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 รักจนไม่มุย ไม่รู้จะ ทำไรรักไม่ถึงทักเธอตอนบ่ายรอไปยาวไปที่นอนทุกนายทำอะไรก็ไม่ตอบทำอะไรก็ไม่บอกแล้วทำไมให้มันตอบดีกว่าฉันไม่สำคัญหรอก ไม่เห็นมันจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉันเองก็ไม่พูดไปว่ารักเธอมาก อาจรักไม่ทำให้ใครตายแต่อาจรักอาจทำให้เสียใจ ไม่อยากรู้ได้เปล่า ไม่มีสัญญาณตอบรับไม่มี แต่ว่าฉันรักเธอฉันคงเธอก็ต้องสวยใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please คนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยเจ้าชู้จังมองแบบนั้นทำไมเธอทำไมไม่ฉันมองตอนที่ไม่รู้ตัว ฉันที่มันคลิกนึกแล้วอยากที่บอกมาสวยต้องมองกันหน่อยไม่สวยไม่มองไม่ก่อนเห็นทุกวันและเกียร์กันดีมีแต่แฟนส่วนเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นโง่นานานาเอ นานานาเอไม่รู้เรื่องเธอไม่ได้รีบมีแค่ฉันเองที่มีผิวโซ ทำไรอยู่รักพี่ที่ทักเธอตอนบ่ายนะ ใช่เพราะฉันนะฟ้าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว มาคว้าปล่อยให้ฉัน เดียวอ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบอีกกับว่าฉัน
เป็นตัวที่ได้เป็นตัวแทนของ Maybelline นะครับวันนี้ดีใจมาก ๆ ที่มาพร้อมๆกับน้องๆทุกคนนะครับที่จะเป็นตัวแทนของ Maybelline New York นะครับวันนี้บรรยากาศงานเนี้ก็คือทุกคนได้ยินเสียงใช่ไหมครับ สนุกสนานกันมากมี energy เนาะแล้วก็ represent ความเป็นนิวยอร์กอย่างแท้จริงนะครับ งานวันนี้เราชื่อว่า Super Stay นะครับ Luminous Light Experience นะครับเป็นการนำประสบการณ์นะครับ ซึ่งหาที่ไหนไม่ได้ในเมืองไทยจริงๆนะครับเพราะเป็นประสบการณ์ที่ทางจุยเนี่ยเดินทางบ่อยเนาะแบบไปนิวยอร์กไปโตเกียวไปปารีสนะครับเป็นอันนี้เป็นครั้งแรกที่เรานำประสบการณ์แบบนี้มาที่เมืองไทยครับ
เห็น เป็นการยกนิวยอร์กมาไว้ที่ใจกลางสยาม
แน่นอนครับแน่นอนงานวันนี้ แล้วก็งานวันนี้เนี่ยเราต้องการเดี๋ยวตอบคำถามต่อไปเลยนะครับน้องๆก็คือเราต้องการที่จะเปิดตัวนะครับรองพื้นใหม่ของเราเนาะซึ่งทุกคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นแล้วตอนนี้เป็นรองพื้นที่ไวรัลมากๆนะครับในทุกๆแพลตฟอร์มเลยโซเชียลมีเดียนะครับเราชื่อรองพื้นว่า Super Stay Lumi Matte นะครับหรือชื่อเล่นว่ารองพื้น matte ล้อแสงนะครับ
ครับ
ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่จริงๆนะครับของ Maybelline เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาทุกคนคิดถึง Maybelline เนี่ยทุกคนจะคิดถึงน้อง Fit Me ซึ่งเป็น
อืม
รองพื้นมหาชนนะครับสีฟ้าที่ทุกคนรักนะครับ ตอนนี้มีเทคโนโลยีใหม่แล้ว ชื่อว่า Super Stay Lumi Matte นะครับหรือว่าเป็นรองพื้นฝาม่วง
ครับ
ค่ะ
รองพื้น matte ล้อแสงของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีใหม่ที่เรานำเข้ามาวันนี้นะครับ เป็นทั้ง เบาดูดอากาศนะครับ ติดทน 30 ชั่วโมง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็น
อืม
matte ล้อแสงนะครับ เป็นปรากฏการณ์ใหม่จริงๆ หาไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ ในราคาเท่านี้ใน เทคโนโลยีแบบนี้นะครับ
ครับกับซัมเมอร์นี้มันจะสู้ได้ไหมครับ
โอ้โห ดูจากหน้าน้องๆทุกคนและดูจากหน้าจุยนะครับ
เออ
สู้ได้แน่นอนนะครับ รองพื้นนี้เป็นเราดีไซน์มาเพื่ออากาศนะครับ เพื่อ ambience ต่างๆ ของเมืองไทยโดยเฉพาะนะครับ เรามี 8 สีที่เหมาะกับเฉดสีสาวไทยครับ
อืม ครับ
ครับถามความรู้สึกน้องๆหน่อยไหมครับวันนี้ได้มาเดินชมแต่ละบูธเป็นยังไงบ้างครับตัวไมค์ครับได้เข้าไปแล้ว
ได้เลย อ่ะ ครับ
โหจริงๆไมค์เข้าครบทั้ง 3 ห้องแล้วค่ะอย่างห้องที่ไมค์ชอบและประทับใจอะเป็นห้อง
เออ
Morning on Cloud คือด้วยความที่เหมือนเราเป็น KOL แล้วเราก็
โอ้โห ชอบมาก ครับ
ถ่ายรูปกับแสงเยอะ ซึ่งห้องเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ใครผ่านมาแถวสยามสแควร์ซอย 5 คือแวะมาได้ค่ะ บูธนี้มีถึงวันที่ 27 เลยค่ะ
แล้วพี่เห็นคอนเทนต์ของน้องแล้วสวยมาก
ค่ะ
สวยมากๆครับ
ค่ะ ก็อยากให้ คุณยุ้ยฝากค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ชักชวน
ก็ประสบการณ์อันนี้นะครับวันนี้ที่ Maybelline นำเสนอนะครับ ต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะครับ แล้วก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับ เราจัดงานอันนี้นะครับ เป็นเวลาทั้งหมด 5 วันนะครับจนถึงวันที่
ครับ
27 มีนานะครับ อยู่ที่สยามสแควร์นะครับ เพราะฉะนั้นคือเราต้องการมอบประสบการณ์นี้ ซึ่งไม่มีที่ไหนมาก่อนนะครับ ให้กับคนไทยทุกๆคนครับ เชิญมาได้กันเยอะๆเลยนะครับ ฝากรองพื้น Super Stay Lumi Matte matte ล้อแสงด้วยนะครับขอบคุณคร
ใช่ ครับผมฝากด้วยนะ
ขอบคุณ
ับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
insert นะคะ
มาลอง test มาลอง test
ขอ insert แป๊บนึงนะคะได้เลยค่ะ
อ๋อ insert
ไหนลองดีดิ
ลอง test
ต้องลอง test ก่อน